Google Earth ถือเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยเปิดโลกให้เราได้เห็นสิ่งต่างๆ ที่ไม่เคยเห็นบนโลกนี้ ทำได้เพียงแค่ปลายนิ้วคลิก โดยที่เราไม่ต้องเดินทางไปสถานที่นั้นจริงๆ และบางครั้งเราก็สามารถพบสถานที่แปลกประหลาดที่เราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร วันนี้ hon hot จะขอพาทุกท่านไปชมสถานที่และสิ่งประหลาดที่ถูกพบบน Google Earth มาลองดูกันว่าจะมีกี่อย่างที่คุณเคยเห็นมาบ้างแล้วค่ะ หลุมอุกกาบาตในรัฐแอริโซนาเกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ ห้าหมื่น ปีที่แล้ว ในสมัยไพลสโตซีน เมื่อสภาพอากาศในท้องถิ่นบนที่ราบสูงเย็นลงและชื้นมากขึ้น ในช่วงทศวรรษที่ หกสิบ และ เจ็ดสิบ นักบินอวกาศของนาซาได้ถูกนำมาฝึกฝนที่ปล่องอุกกาบาตแห่งนี้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจอพอลโลในการไปดวงจันทร์ค่ะ เนินเขายาวครึ่งไมล์นี้ก่อตัวขึ้นจากสันเขาหินสองแห่งในเขตของรัฐเวสต์ดาฟู ประเทศซูดาน ถ้ามองจากด้านบนจะมีลักษณะคล้ายกับริมฝีปากที่เย้ายวนจะสามารถสังเกตได้ชัดเจนค่ะ ฐานทัพอากาศในเมืองทูซอน รัฐแอริโซนา เป็นสถานที่ที่มีเครื่องบินทางการทหารหลายลำถูกทิ้งร้างเอาไว้ ฐานนี้กลายเป็นสถานที่รกร้างของเครื่องบินรบกว่า สี่พันสี่ร้อย ลำ โดยเครื่องบินทั้งหมดเป็นของกองทัพที่ใช้บินตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง และมันปิดไม่ให้บุคคลทั่วไปเข้า แต่เราสามารถเห็นมันได้จาก Google Earth ค่ะ ลมหายใจแห่งทะเลทราย ตั้งอยู่ในทะเลทรายอียิปต์ ใกล้กับเมืองฮูดากา บนชายฝั่งทะเลแดง โดยเป็นงานศิลปะรูปก้นหอย ที่ถูกสร้างขึ้นโดยศิลปินชาวกรีก สาม คน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งกินพื้นที่กว่า หนึ่งแสน ตารางเมตร โดยประกอบไปด้วยเจดีย์ทรายรูปกรวย แปดสิบเก้า อัน หลุมรูปกรวย แปดสิบเก้า อัน ที่มีขนาดแตกต่างกันค่ะ ป้อมปราการที่เป็นรูปดาวในประเทศเนเธอร์แลนด์ ถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ภายใต้คำสั่งของวิลเฮลมัส ฟัน นัสซาเวอร์ หรือวิลเลียมผู้เงียบสงบ โดยมีจุดประสงค์เพื่อควบคุมถนนเพียงสายเดียว ระหว่างเยอรมนีและเมืองโกรนิงเกน ซึ่งถูกควบคุมโดยชาวสเปน ในช่วงสงคราม แปดสิบ ปีค่ะ ลักษณะทางธรณีวิทยาที่ตั้งอยู่ในแคนาดา เมื่อมองจากบนท้องฟ้า มันมีลักษณะคล้ายคลึงกับมนุษย์ที่สวมผ้าโพกหัวของชาวอบอริจินในแคนาดาที่หันไปทางทิศตะวันตกค่ะ ชาวนัสกาได้สรรสร้างลายเส้นลึกลับนี้เอาไว้ โดยกินพื้นที่กว่า ห้าร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร บนทะเลทรายนัสกา ประเทศเปรู ลายเส้นนี้ถูกขุดเอาไว้เมื่อประมาณ สองพันสองร้อย ปีก่อน แต่ต้นกำเนิดของลายเส้นแห่งนี้ยังไม่ทราบเป็นที่แน่ชัด และยังเป็นสิ่งลึกลับจนถึงทุกวันนี้ค่ะ น้ำพุร้อนสีรุ้งแห่งนี้ คือน้ำพุร้อนที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา และใหญ่เป็นอันดับสามของโลก โดยตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน และมันได้รับการตั้งชื่อตามสีสันที่โดดเด่น โดยมีบ่อน้ำตรงกลางเป็นสีฟ้าสดใส ไล่สีทั้งเหลือง ส้ม แดง น้ำตาล โดยเกิดจากสาหร่ายและแบคทีเรียที่อาศัยอยู่อย่างหนาแน่นค่ะ รูปทรงเรขาคณิตที่สว่างสดใสเหล่านี้ เป็นที่รู้จักในชื่อบ่อระเหยโพแทส ถือเป็นแหล่งโพแทสเซียมสำรองที่ใหญ่ที่สุดของโลก และถูกบริหารจัดการโดยบริษัท Intrepid Potash มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตโพแทสเซียมคลอไรด์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยค่ะ ซากเรือร้างแห่งนี้สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน บริเวณชายฝั่งของเมืองบัสลาประเทศอิรัก โดยยังมีซากเรืออื่นๆอีกหลายลำที่สามารถเห็นได้จาก Google Earth ค่ะ สัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลในนิวซีแลนด์ สิ่งที่ถูกเชื่อว่าเป็นสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลนี้ ถูกพบบริเวณชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของนิวซีแลนด์ โดยเป็นแถบสีดำยาวคล้ายกับงูยักษ์ และมันมีขนาดที่ใหญ่เกินไปที่จะเป็นวาฬหรือฉลามค่ะ ยอดเขาทางเทกากลายเป็นพื้นที่ลึกลับสำหรับผู้คนทั่วโลก ที่อยู่บนยอดเขาหิมาลัย ที่สูงถึง หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เมตร รูปลักษณ์แปลกๆสีดำคล้ายกับหยดหมึกนี้ กลายเป็นสิ่งลึกลับว่ามันคืออะไรกันแน่ค่ะ การก่อตัวของสิ่งที่ดูคล้ายเมฆประหลาด บริเวณเหนือทางหลวงของอิตาลี ไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่หลายคนเชื่อว่าน่าจะเป็นความผิดพลาดของระบบ Google Earth มากกว่าค่ะ